เอาให้แบบ
เอาอย่างหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stella Good Mood
Good mood เย้
너에게 바칠게 my life 날 전부 삼킨 대로 좋아 너에게 바칠게 my life 날
มาเจอกันอีกแล้ว
ปอยนิดนึง มาเจอกันอีกแล้วในคอนเทนต์ของ
เราเจออีกแล้ว
ENHYPEN นะคะ
แล้ว ENHYPEN ก็ทำให้เราพาเราเจอกัน
ถูกต้อง ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ We Bridge Expo High Touch น้องๆ
อ่ะ
กลับไปดูได้นะคะ EP ก่อน วันนี้คอนเทนต์ใหม่นะคะ
จริง
เราจะมา นี่ Dark Blood นะคะ
Unboxing ค่ะ
Unboxing แต่ว่าอันนี้เป็น Target Exclusive ไหนเล่าค่วามทุกข์ทรมานของเรามาดิ
ใช ของกว่าจะได้มา ของพี่อ่ะไม่เท่าไหร่ก็คือแบบแค่กดที่สาขา มันไม่มีแบบอยู่ใน shelf อ่ะให้ไปเลือกมาเลยอ่ะ ก็เลยสั่ง pick up 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็แบบเออก็ได้มาเลยสามบับไม่ต้องแบบไปสลับไม่ต้องอะไรก็แบบเออได้มาเลยทั้งสามเวอร์เลย
นี่ซานฟราน
กด ใช่กดวันที่สองใช่ไหมมันจะแบบที่สองกดวันที่หนึ่งตอน5 ทุ่ม
โอ้โห
<laughs> ไม่รู้เขาให้กดก็กดเลย
คือนี่จะบอกว่าเราอะสั่งบั้มทรายมาด้วยก็คือที่น้องทรายส่งอะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเราก็คิดว่าแบบมันคงจะมาเพราะว่ามัน ship เป็นวันที่1ใช่ปะมันคงจะมาทันว่ะฉันก็เลยไม่ได้สั่งตั้งแต่วันที่2วันที่3ตรงวันเนี้ยวันที่6
ใช่
วันที่6ฉันเพิ่งได้สั่งแล้วประเด็นคือฉันสั่ง Target แถวบ้าน เหลือแค่เวอร์ชันนี้แล้วฉันจะกดไป3อันนางเอาอันนี้มาให้ฉันหมดเลย3อันฉันบอกว่าขอแบบมันมี3เวอร์ชันฉันขออย่างละเวอร์ชันได้ไหมบอกโอ้สาขาเราไม่มีฉันก็เลยนู่นไปไกลอาฮัมบราค่ะก็คือแบบขับรถไปไกลเพื่อที่จะคิดว่าแบบ
ไม่เออ
ไม่น่าจะใช่ดงแหล่งติ่งเกาหลีอะแล้วก็ได้จริงๆแล้วตอนแรกอะนางให้สีขาวมา2อัน
ต้องมี
เอาไปดูคลิปเพราะว่าฉันถ่ายไว้อยู่
เออ เอาถ่ายโอเค
พนักงานกำลังแบบเข้าไปเอาของอยู่มาลุ้นกันว่าจะได้เป็นเวอร์ยังไงคือตื่นเต้น ได้สีขาวซ้ำ2อันใช่ปะเราก็เลยไปบอกเขาว่าเราแบบ เราสั่งไป3อันเราขอแบบ different version ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกแต่ความจริงเรามีนะเดี๋ยวไปเอามาให้ก็เลยโอเคน่าจะได้ครบ3เวอร์นะทุกคน เอ้ยขอเล่าแบบบัมทรายดิ
บอมไซใช
คือเราอะกดตั้งแต่รีวิวไปดูกลับไปดูคลิปนั้น
่ ใช่ใช่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเลยที่เรา
ถ่ายคลิป คือเขาบอกว่า ship วันที่1แล้วฉันคิดว่าจากมัน ship มาจากข้างบนอะอะไรนะมิชิแกนสักอย่างเลย่
ใช
ว่าแบบ2-3วัน4-5วันอาจจะได้ใช่ไหม
อาจจะได้ใช่เพราะเราวันที่ห้า
วันนี้วันที่ 6
หกแล้วใช่ปะเออหก
6 แล้ว
ยังยังไม่ไปไหนเลยอะแบบ
ครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งทางเลยจ้าก็เลยสรุปตอนนี้เราก็มีทั้งบัมซ้ายที่ยังกำลังเดินทางมาแล้วก็บัม
แบบ <laughs> เราเป็น
Target
Target Exclusive บวกกับ
แล้วก็ Engine World ด้วยโอเค
Engine World เราเริ่มจาก
เอาอันเล็กก่อนไหมหรือว่าไง ตอนเนี้ย
อะไรก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลยก่อน
การใครก็ได้แต่น้องจงวอนต้องมาน้องจงวอนขอแค่ใบเดียวก็ได้แกฉันจะเล่าประสบการณ์ถ้าอยากได้จงวอนให้เรียกว่าแบบพี่เจอยู่นี่นะพี่เจอยู่บ้านกับมามีนานแล้วน้องจงวอนจะมา
จริงเหรอ
พี่เจ
อุ้ยถ้าได้เจมาคือกินมากคือเนี่ยชอบแอบนั่งดู
น้องจงวอน
unboxing ของคนอื่นใช่ปะส่วนมากอะ main อะ main ใครเขาได้คนนั้นเว้ยหลายคนแล้วอะคือเห็นอะ
แกมันก็ควรได้แหละเรามีกันกี่อันเนี่ยมันก็ควรจะมาบ้างนะคะถือว่า
น้องจังหวันอยู่นี่นะจ๊ะ
ตบเรียกขวัญแล้วนะคะ
น้องจังหวันอยู่นี่นะจ๊ะ มา
เอาเลยไหม
เรามีความเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เล็บคู่จ้า
<laughs> ไม่ได้ว่ะ มันแกะไม่ได้อะแกะให้หน่อยดิ
มาสิแกให้ เซียนแข็งมากเลยขอโทษนะที่แบบแข็งแรงไปอีก
เริ่มละ อันนี้คือเราแบบไม่ดูมาก่อนเลยนะเว้ยว่าของใครเราไม่ดู
เออแต่จริงเราแอบดูได้แต่แบบเออมันไม่ได้รู้ละ
ก็มาลุ้นอะ
ไม่เอา อ่ะไม่เอา
Just you and me in this world
ไม่เอา ไม่เอา เออเราควรจะเปิด
Come kiss me and bite me
เฮ้ยอยากดูอ่ะ
เฮ้ยไม่อยากอย่าดูดิก็จะเปิดอยู่แล้วจะดู spoil ทำไม
เปิดไปน่าจะเจอเลยปะ ทำไมอ่ะ เราจะโชว์ให้เขาปะเออเปิด
เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้ก่อน หนึ่งสอง
เฮ้ยอะไรบ้างไม่รู้
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่มาไม่มา
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
แก
ฉันเห็นแล้วของฉันอันนี้ของฉันเหรอ
ของ you ของ you ของ you ส่งมาแกฉันยังไม่เห็นหรอกว่าฉันได้ใครบ้างแต่ว่าแบบ
เฮ้ย
ฉันยังไม่เห็นฉันยังไม่เห็นแกฉันได้ใครได้ใคร
มาบ้านฉันมาบ้านฉันทุกบ้านอ่ะ
เราอยู่ได้ใครอีกคนหนึ่งอ่ะ
แรงอยู่นะฉันกลัวมากเลยอ่ะ
อีกคนหนึ่งใครอ่ะ
ไปไหนล่ะ
แกพี่ซึ่งหล่อมาก
เฮ้ยฉันได้การ์ดใบเดียวจ้าอุ้ยอุ้ยใคร
เฮ้ยใครอ่ะ
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ได้ ฉันไม่ติดก็คือหล่อทั้งคู่แต่ว่าปกใครอะปกใครไม่รู้นะ
อ่ะ ฉันก็ไม่ติด อ่ะเราเลี้ยงไว้ก่อนเราเลี้ยงไว้ก่อนอ่ะเราจะดูก่อนปะเราจะ
ไม่ได้เสียใจเลยนะที่ไม่ได้น้องจงวอนเพราะว่าพี่ซึงหล่อมาก
อ่ะ
พี่ซึงหล่อมาก
เมื่อกี้เธอกด เปิดโอเคได้ละ ส่งได้หรอ
ดูยังไงอะว่าเป็นฮีซึงตรงเนี้ยอ๋อนี่ไงโอ้ยเขาก็เป็นบั้มนี้อยู่นะเอาจริง
เออ
มันก็เป็นบั้มนี่
เป็นบั้มอยู่
เอ้า ทำไมที่เกาหลีมัน เป็นกระดาษอะ
ฮะกระดาษเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่เกาหลีมันแบบมันไม่ได้สแกนติดบั้มหรือว่าฉันคิดไปเองแต่ว่าอันเนี้ยมันสแกนติดบั้มมาเลยจริงหรือเปล่า
มุมตรงนี้
แกแต่เอาจริงนะ พี่ซึ่งหล่อมากฉันไม่เสียใจเลยที่น้องตัวไม่มาแต่แบบพี่ซึ่งหล่อมาก
เจค่ะ
เราคือข้างในก็จะเป็นแค่ฮีซึงหรอหรือว่าข้างในจะเป็นแค่อันนี้ใครอ่ะ
มีเซิงแบบเดี่ยวเยอะๆอ่ะ
ใช่ โปสการ์ดอ๋อเออจริงด้วยว่ะ ก็จะเป็นแบบพี่ซึง
อืมก็จะมีรูปรวมบ้าง ไม่นะก็มี
ใช่ แกคลิปนี้จะออกมาเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะตัดได้ไวขนาดนี้
<laughs> ไม่รีบแล้วกันเนาะ
นี่รอยนี้ฉันกัดเอง
ของจริง
ฉันพูดจริงกัดจริง
ฉันต้องหารอยกัดของฉันแล้วล่ะ มีหรือเปล่า
It's you me in this world นี่ฮีซึงมาหานะคะ Engine World
น้องเจค่ะน้องเจคืออะไรคน
น้องเจ แล้วก็พี่กิ๊กได้น้องจองวอนไปครอบครอง
เธออย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวไม่มาบัมอื่นแล้วไม่แต่ว่าเนี่ยเธอเป็นคนหยิบมาไงเธอเป็นคนไปเอามา
แรก เออใช่นี่เป็นคนไปซื้อให้พี่กิ๊กเองเว้ยตอนแรกจะไม่เอาฉันแบบว่าเออก็ไปรอบั้มไฟแล้วกันแล้วฉันก็บอกพนักงานรู้ไหมพนักงานเดินไปหยิบให้ two please can I have a silver one two please
เออไม่คิด เราอันนี้คือเขาเข้าไปเอาข้างในให้ใช่ปะเขาไม่ได้ไปเอามา
ใช่ค่ะแบบคืออันนี้พนักงานหยิบให้นะทุกคนอันต่อไปเลยไหม
อันต่อไปเลยจ้า
สีอะไรสีอะไร
ชอบอันไหนมากที่สุดอ่ะนี่รู้สึกว่าชอบฟูอ่ะ
เหมือนกันชอบฟูเหมือนกันเอาฟูอ่ะได้
เราเอาไว้ที่หลังปะ เมื่อกี้เรียกเจอ่ะเราต้องมาจริงอ่ะ เราเมื่อกี้เรียกใครอ่ะทำไม
ฉันก็เรียกจองวอนนะอะไรอ่ะน้องจองวอนอ่ะดุอ่ะ แกะไม่ได้
ถ้าวันได้นะ อ่ะฉันได้ละ
อ่ะเจ
จะ
แกะให้หนูหน่อย
เหมือนแบบอ่ะเราทำอย่างนี้นะ
อ่ะลองดูว่าสาขาไหนจะเป่ากันนี่สาขาซานฟรานอันนี้สาขา LA นะจ๊ะ
เอามาดูกัน
Target Exclusive อ๋อใช่ใช่อันนี้ก็จะได้โปสการ์ดเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันนะคะเห็นที่น้องเจโพสต์ปะที่มันองศาเดิมอะ
ใช่ คือเหมือนได้แบบได้แค่ใบเดียวพอคุ้มละ
เออน้องเจอะ
ที่เหลือก็แบบเหมือนกันหมดแหละ ไม่อยากเซล
เอาละนะ
แบบ
โอเคเจอหน้าสีแดง
เจอแล้วสีแดงอะ ยังไม่เจอนะ
มันอยู่ในซองปะเจ
ไม่ได้กี่โลมาก
มันอยู่ในซอง อยู่ข้างหน้า เทออกมาเลยไหม ฉันได้ซอนอู
น้องสันอูน้องสันอูก็มาหาฉันบ่อยฉันขายสันอูกับเจก็เยอะมาก
แก ใครวะ ซอนหนู หนูอุ้ยอันนี้ special แน่เลยอะหรือเปล่าเดี๋ยวนะแล้วอันไหน special อะอันไหนของ Target อยู่รู้ไหม
เฮ้ยอะไรของกระ Target อะเรา
ฉันว่าอันนี้ของ Target เพราะว่าข้างหลังอันนี้ใครเนี่ย
เหมือนเจอะใช่ไหม
หล่อแล้ว
เราเลยจริง
ลูกฉันอะรักฉัน
เธออย่าพึ่งนะ ของฉัน
เฮ้ยซองฮุนหล่อมากตอนแรกฉันนึกว่าพี่ซึงอะตอนที่แบบมองกลับหัว
ฉันกำลังจบอยู่
แก น้องหล่ออันนี้คือเป็นยังไงอะ เอาเป็นธรรมดาหมดเลยใช่ปะไม่โฮโลกลมโฮโลแกรม
มีซ้ำ ฉันได้เจมาอันนี้
เอ้ยฉัน
แล้วจะอันอื่นจะมาไหมก่อน อุ้ยแสดงว่าฉันต้องได้เจแน่เลยอะถ้าเธอได้อันนี้จะงอฉันว่าอันนี้ฉันต้องได้เจ
มาเดี๋ยวฉันดูให้ก่อน <laughs> พี่กิ๊ก พี่กิ๊ก
คนนี้หรือเปล่า แกเราอยู่กันคนละขั้วโลกอะเรายังได้
ได้เหมือนกัน
แกคุ้มละคุ้มละ
เอาเห็นยังเห็นยัง
ยังไม่เห็นอะ โอ้ยพี่จึง
เอ้ยได้ หล่อมาก
มาทุกบั้มไม่แปลกใจค่ะต้องมานะ
แต่ฉันว่าอันเนี้ย เนี่ยฉันว่าอันเนี้ยเป็น Target ใช่เพราะว่า
Target สิบใช่ปะ
ถ้าสมมติว่าอันนี้เราเปิดบั้มสีขาวใช่ปะข้างหลังเป็นสีขาวแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสีแบบของเวอร์ชัน full อะ เออฉันว่าอันเนี้ย Target อันนี้ Target Exclusive นะคะทุกคน
อืม อยากเทรดปะ
DM มา
ไม่เราสองคนนะ
อ๋อ
<laughs> เออดิวได
เนี่ย้ เอาจริง priority ของฉันนะก็คือน้องจองวอนน้องหนูฮุนคือ
เออ เจเจก็มา
ตรงเนี้ยได้หมดละสลับได้หมดแต่ว่า น้องจองวอนที่หนึ่ง
เนี่ยตอนนี้เจยังไม่มา
โอ้ย
อยากได้เจแบบที่สุด
เดี๋ยวให้เจเลยถ้าฉันเปิดได้
<laughs> เจจงวอนทรงหุ่นพี่ซึ่งมาอีกแล้วตาพี่ซึ่งน่ารักมากเลย
อันนี้การ์ดเธออันนี้คืออะไรสติกเกอร์
สติกเกอร์ใช่เราได้สติกเกอร์มา
พี่กิ๊กใช้สติกเกอร์คุ้มมากนางเอาไปติดกระเป๋าเดินทาง
เธอเรามาดูในบ้านกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างภายใน 10 นาทีอะ
ได้ This mark on the neck is a sign of our destiny วสันนี่เหรอ
เดี๋ยว
นี่เหรอ
เนี่ย
This mark on the neck โอเค ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
นี่สิ
อุ้ยหล่ออ่ะ
อุ้ย
แต่รูปชัดมาก โอ้โหละมุน พี่เจคละมุนมาก
เราดูเจดี
พี่เจคละมุนมาก
เราดูเจดี
พี่เจค
เหมือนรูปเนี้ยฉันเห็นแล้วแบบ
แต่ว่าความจริงรูปพวกนี้มันปล่อยมาหมดแล้วใช่ปะ
กดมาใช่ใช่เห็นรูปดีเจแล้วเหมือนกันแล้วก็ขอเลือกรูปน้องจงวอนนะไม่ได้ bias นะแต่แบบ
อุ้ยน้องซอนอูสวยมากลูกแม่ ทะเล
แม่
ดูดิใช่อุ้ยเปิดหน้าเดียวกันเลย
แก รูปปะ
น้องอ่ะ น้องจงวันไม่ได้โตขนาดนี้เหอะ น้องมันก็เครียดไปงั้นแหละลูกฉันมาตัวแค่นี้ลูกฉันตัวแค่นี้
เออน้องตัวติดเดียวตัวติดเดียว นิกกี้เมื่อกี้เจอนิกกี้รูปไหนนะเจเจหล่อมากเลยอะ
อุ้ยนิกกี้นิกกี้ก็ไม่เด็กอันนี้นิกกี้ยอมรับว่าโตแล้วนิกกี้แม่ต้องยอมรับนะว่าน้องโตแล้ว
นิกกี้เท่าไหร่เอง
อุ้ยพี่เจอุ้ยพี่เจอันนี้เหมือนแวมไพร์ตัวจริงเลยอะรูปเนี้ยอันนี้เหมือนแวมไพร์จริงๆเลยอะ
ฉันบอกแล้วพี่ทีคือกับเมนฉันใหม่ละ
ก็คลิปที่แล้วยูโดนพี่ซึงตก
พี่ซึงเมนฉันค่ะไม่ใช่ฉันเมนพี่ซึง
ต่อไป
ฮาฟ อ่ะฮาฟ
อันไหนครับ
ฮาฟคืออันเนี้ย
โอเค
ติดแล้ว ต่อไปค่ะ
อุ้ยดีใจน้องจงวันมาหาแล้วหนึ่งอะ
ต้อง จริง
น้องเจไม่มานะตอนนี้เหลือใครเนี่ยนิกกี้กับเจยังไม่มา
สวัสดีต้องเจไม่มา นิกกี้วอนนะ
เอาน้องจงวันมาตกสิพี่เจน้องจงวันอยู่นี่นะลูก เออ
ที่กัน
อันนี้ก็พนักงานคือพนักงานหยิบให้หมดเลยเว้ยไม่ได้หยิบเองโชคชะตา
ตอนนี้เขาเลือกมา
destiny ของจริงเนี่ยอยู่ที่พนักงาน
เฟดค่ะ
นะ
มันเป็นเฟด
ทำไมยูเซียนจังวะ พูดจริง
แบบ ก็
อ่ะสรุปฉันไม่ได้แกะเองละพี่กิ๊กแกะให้หมดเลย
รู้ อ่ะ
โหเซียนมากอะ แต่ฉันว่าอันเนี้ยใต้น้ำ
ให้ฉันว่าในชุดขาวเอาไง
ชุดขาว
ชุดขาวใต้น้ำ
ก็มุกอ๋อชุดขาวใต้น้ำเหรอ หรอฉันว่าฟู
เอออันนี้ใต้น้ำใช่เดี๋ยวว่าใต้น้ำ
เออฉันว่าอันเนี้ยใต้น้ำ
ใต้น้ำใต้น้ำ
น่าจะอยู่ที่เดิมอ่ะอยู่ที่เดิมนะใช่ปะซองอยู่ที่เดิม
ที่เดิมค่ะ
น้องเจ๊กมาอีกแล้ว
ถ้าเป็น
สาม
คุยนิกกี้มาแล้วจ้าแต่ว่านิกกี้มาในรูปแบบโปสเตอร์
photocard สามอันนะ อุ้ยแกมันเปิดมาเลย อ่ะแกฉันว่าดูทรงมีเจว่ะ
จริงเหรอ
เออฉันเห็นหน้าผากนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งหาก่อนนะ
เห็นแล้วเหรอเห็นแล้ว
แก ฉันก็เห็นแล้วอ่ะที่แบบเขา act อยู่ท่าเดียวอ่ะ <laughs> คนที่เขา act อยู่ท่าเดียวอ่ะฉันว่าฉันจำได้เห็นก่อนอ่ะ
อันนี้เอา Target Exclusive ก่อนเอา Target Exclusive อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม นิกกี้จ้า
น้องฮุน
นิกกี้มาแล้ว
น้องฮุน
นิกกี้มาแล้ว
น้องฮุนมาหามีสองรอบละ อุ้ยอุ้ยเหมือนกัน อ๋อมันเป็น Target Exclusive
เหมือนกัน
ได้ซ้ำ อ๋อใช่
เอาเธอเอาไหม
เดี๋ยวค่อยไป trade กันเดี๋ยวค่อย
ค่อยเดี๋ยวค่อยกันค่อยกัน
trade
อันนี้น่าจะเป็นเจแน่นอน
หนึ่งสองสาม ซอนอู
เจจ้าฉันเห็นแล้วแหละจริงๆแล้วอะ
แกฉันว่าอันเนี้ย
หล่อมาก
เอาจริงเหรอฉันว่าอันเนี้ยเจ
หรอ
เพราะว่าฉันเห็นหน้าผากคือน้องซอนอูน้องซอนอูมาหา
มีแววได้เทรดละ
มีแววมา
นี่นะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เธอเห็นยังไงเธอเห็นยังไงเป็นเจเธอซอนอูจ้า ซอนอูน่ารักมากเลยอะ
น้องจงวอน
อุ้ยน้องซอนอูไม่มาแต่ว่าน้องซอนอูก็ได้
เมื่อกี้ฉันไม่เห็นเมื่อกี้เธอเขย่าอย่างนี้ใช่ไหมฉันมองอย่างเงี้ยฉันมองไม่เห็น น้องจงวอนน้องจงวอนน้องจงวอนมาสองอันละ
เฮ้ย
อุ้ยไอหนูหุ่นเว้ย
หนูมาหนูมาจากฉันด้วยหนูมาจากฉัน
หนูหุ่น หนูหุ่น หนูหุ่นมาจากยูหนึ่งอันเอ้ยนี่มันเด็กอะไรเนี่ยขี้แอคอะไรขนาดนี้เนี่ย
ดูสิหวานมากหวานเจี๊ยบเลย
ว่ะอุ้ยว่ะอุ้ยอันนี้ดูแลนะเว้ย
โอเค อุ้ยนิกกี้มาแล้วตอนนี้เหลือเจคเจคยังไม่มา
เออยูไอไม่ได้เจเลย ยังไม่ได้เจเลย
นี่สองคนนี้ดีมากเลยอะ
แกส่งวันนี้ดีจริงส่งวันนี้ดีจริง
ฉันเพิ่งเห็นนะฉันนึกว่า
ใช่ไหม โอเคดูเซตใต้น้ำกันนะ
ถือว่าแบบ
ถามว่าความจริงก็เห็นมาหมดแล้ว
เห็นแล้วหมดแล้วจริง
ฉันชอบเซตนี้ที่สุดในทุกอันอะฉันชอบ
อ๋อจริงว่าฉันชอบเซตนี้
ไม่ถึงว่าข้างในฉันไม่รู้ว่าเป็นไงแต่หมายถึงว่าชอบเซตใต้น้ำอะ
โอ้ใช่ผู้ชาย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอหุ่นหล่อมาก
จริง
หนูหุ่นหล่อมากบัมเนี้ยฉันให้เลยฉันให้นางเลยมืออันเนี้ยฉันให้
เต้ทุกคน
number one
เนี่ยแบบ
นี่
พี่ซึงซอนอูคือแบบ
นิกกี้โตมากอะอยู่
ประมาณจริง
น้องอายุเท่าไหร่อะ17ใช่ปะ
16 17วะ17 17
โตมากอะ มาละหลานอยู่อะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่านอยู่เข้าได้ค่ะ
เข้าได้เข้าได้
เชิญเลยมาเอลด้ามาเข้าด้วยกันไหม
เธอเลือกเธอคิดว่าคนไหนเจ๊กเธอเอาไป ถ้าเธอหยิบผิดเธอไม่มีสิทธิ์นั้นแล้ว
โอ้รู้ด้วยน้องเมนเจ ไหนโชว์
ไม่เจ๊กต่อไปช่วยด้วยจ้า
ทำไมน้องชอบเจคเพราะว่าเจคเหมือนฝรั่งเหรอหรือว่า
เราชอบเจ๊กบอกเลย
เออทำไมชอบเจคอะ
ทำไมเนาะเขาทำไม เขาหล่อมากค่ะ
Awesome cute.
เอ้ยต่อไปเป็น full version แต่ว่าแบบ เป็นแบบพวกเครื่องประดับอะ
มีชุดสูทอุ้ยมีแขกรับเชิญ
จะดูผมดิผมเจดิ
น้องโดนหั่น
แต่ว่าชอบเบอร์นี้สุดนะ
หรอฉันชอบวันนี้สุด ฉันชอบวันนี้สุด
เบอร์สีขาวสุด
ไม่เวอร์ใต้น้ำอะ
ใต้น้ำใช่ไหมชุดสีขาว
เอาเลยไหม
อันนี้คืออันนี้ไม่
จะได้อ่ะเอาไม่จะได้น้องหุ่นซ้ำไหมตอนเนี้ยจะได้หุ่นซ้ำปะเอาเบอร์ไหนก่อนเอาเบอร์ไหนก่อน
ไม่บอก เอา
เอา target ก่อนนะ
target ก่อนก็ได้
อะไรกัน หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เหมือนกัน
จริงเหรอ
พี่ซึ้ง
ไม่ได้ trade เลยไม่ได้ trade
ไม่คิดซึ้งปะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้เหมือนกันเลย
อ้าว
ไม่คนละเวอร์แต่เหมือนกันมากองศา คนละองศานะ อันนี้คือเห็นมือเยอะกว่าอันนี้คือเห็นมือน้อยกว่าแต่แบบเหมือน
แรงมาก อันนี้คือเวอร์นิวใช่ปะ
อันนี้ไม่ไออะไรนะ engine เวอร์
เอนจินเวอร์อ๋อเอนจินเวอร์
เหมือนมาก มา
เนี่ยทีมงานไม่บีฟน้อง
พูดอย่างเงี้ยพูดอย่างนี้ด่าเจเลยดีกว่า
เจ เจ เจไป
หนึ่งสองสามสองหุ่นวะ เจใครอะ
สนุ
ซอนอูอุ้ยอยู่ในสองทำไมน้องจงวอนไม่มาหามีเลย
สนอูมา สนอูมาหาฉันเยอะมากเลยอะ
น้องเจ น้องเจใช่น้องเจมาหาฉันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ลืมตบ
เมื่อกี้เหมือนน้องจะ
พี่เจ
อ่ะตบนี้นะตบนี้นะ หนึ่ง สองสาม เนี่ยฉันบอกแล้วฉันเห็น
ซอนอู ใคร
ฉันเห็นคนนี้
แกฉันไม่ได้เจเลย ศูนย์
อะไร
ไม่ได้เจเลยอ่ะ
ไม่ได้เจเลยอ่ะ
สินจ้า
จะเอา photocard ป่ะ ไอ้
โปรตุเกสอะไร
ที่เป็นของเจอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกสี่บัมที่กำลังเดินทางมา
เดินทางมา
ใช่เดี๋ยวจะซูมเอานะทุกคน พี่กีจะกลับซานฟรานแล้วไม่ได้ทันเปิด
โอเคค่ะ
สรุปคือไม่ได้เจแต่ว่าโอเคนะเพราะว่าน้องจวอนมา
คือเราได้น้องซองวอน
สองรอบน้องจวอนสองรอบ น้องแล้วก็ได้อันนี้หล่อมากได้น้องฮุน
เราได้น้อง หล่อมากอันนั้นหล่อมากจริงๆเราได้จังหวะอันนี้มาสุดท้ายคือได้จังหวะสองคนละสองเนาะ
น้องฮุน น้องฮุนอันนี้หล่อจริง ขอดู มาสุดท้ายเลยเหรอ มาสุดท้ายเลยเหรอ
อันสุดท้ายที่บอกว่าอยากได้
ได้จงวันคนละสองชายอันนี้น้องก็หล่อน้องจงวันคนละสอง
คือให้ผมสีนี้ ร้านเนี้ย อุ้ยได้สามว่ะ
Perfect one in the world.
ทำไมอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
Perfect one in the world.
ทุกคนนี่ก็คือสภาพหลังแกะนะคะ อันนี้เป็นการ์ดฝั่งของเราเอง แล้วก็อันนี้เป็นของพี่กิ๊กนะคะ
จ้า
ก็เดี๋ยวพี่กิ๊กบอกจะมาแกะอันนี้ด้วยกันต่อ ตอนนี้เราแกะอัลบั้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปซานตาโมนิกาเพียเพื่อที่จะพาน้องๆไปเที่ยวนะคะ ทุกคนเราก็เสลยอยู่แล้วเนี่ย อยู่ตรงกลางประตูเลยเนี่ย
It's you and me in this world. 내게로 다시 와 타임이 날 구원할 거라면 Just come kiss me and bite me. You're the one song memory. 널 찾던 내 세포는 scream. 이제 나를 wanna hit a bit. 운명은 우리 다시 발견했지. Got me bad bad bad. 나를 괴롭힌 뭔가를 찾아 헤매는 dreams. 떠올랐어 when you're next to me. 잠시 잊혀진 나의 이름이.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พาน้องๆมานั่ง drink นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปวันนี้ไปเลยนะคะ ก็คือที่ดูจนจบแล้วก็ตามคลิปต่อไปน่าจะเป็นคอนเทนต์เกาหลีเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปอาจจะเป็นการเปิดบัมซ้ายนะคะ ก็เดี๋ยวรอวันที่ 7 อัลบั้มจะมาส่งนะทุกคน วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฉันเปิดอัลบั้มกับเพื่อนครั้งแรกในชีวิตฉันไม่เคยเปิดแล้วคือเล่นใหญ่มากเอาจริงโอเค
มาจ้าที่คือ ไม่
เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมถ่ายตอนแกะนะคะทุกคน
มาจ้า
ทุกคนมันเวอร์มาก ฉันแบบฉันปริ่มอะอะไรอันนี้คือมันความจริงมันไม่ได้เวอร์ขนาดแต่แบบพอปเราเยอะ อันนี้ของไอซ์แล้วก็อันนี้ของพี่กิ๊ก ของพี่กิ๊กหมดเลยเว้ยฉันน่ะลืมเอาการ์ดเอาบัมเอาทุกอย่างมาคือแบบเมื่อเช้ารีบตื่นไปเอาอันนี้ใช่ไหม
หมายถึงนะนี่ก็เอาแท่งไฟมาแค่เนี้ยได้แท่งไฟมาแค่นี้จริงๆบอกเอานัดกันเลย
เออ ฉันเป็นคนบอกให้พี่กิ๊กพี่กิ๊กเอาบงมาด้วยสรุปฉันเองที่ลืม อะไรไม่เป็นไรใช้ prop พี่กิ๊กเอาชีดูเยอะจริงนะทุกคน ทุกคนมันเวอร์มาก ฉันแบบฉันปริ่มอะอะไรอันนี้คือมันความจริงมันไม่ได้เวอร์ขนาดแต่แบบพอปเราเยอะ อันนี้ของไอซ์แล้วก็อันนี้ของพี่กิ๊ก ของพี่กิ๊กหมดเลยเว้ยฉันน่ะลืมเอาการ์ดเอาบัมเอาทุกอย่างมาคือแบบเมื่อเช้ารีบตื่นไปเอาอันนี้ใช่ไหม
สั่งของนั้นนี่ก็เอาแท่งไฟมาแค่นี้ได้แท่งไฟมาแค่นี้จริงๆบอกเอานัดไปเลย
เออ ฉันเป็นคนบอกให้พี่กิ๊กพี่กิ๊กเอาบงมาด้วยสรุปฉันเองที่ลืม อะไรไม่เป็นไรใช้ prop พี่กิ๊กเอาชีดูเยอะจริงนะทุก